ทดเจ็บวันนี้ไปพบกับเอพิชานันท์มหาโชติ การวิ่งเทรลคือกีฬาที่ต้องใช้ทั้งพลังกายและพลังใจขั้นสูงในการฝ่าฟันอุปสรรคตรงหน้าให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นป่าภูเขาทุ่งหญ้ากว้างหรือสภาพตามภูมิประเทศของสถานที่จัดงานซึ่งแต่ละพื้นที่ก็มีลักษณะของเส้นทางการวิ่งที่แตกต่างออกไปที่สำคัญนักวิ่งไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าจะต้องพบกับเส้นทางในการวิ่งแบบใดบ้างบางครั้งอาจต้องเผชิญทั้งเนินดินหินทรายสภาพภูมิอากาศและที่แน่นอนก็คือเส้นทางการวิ่งจะมีความแตกต่างจากการวิ่งปกติในเมืองอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวในการฝึกซ้อมก่อนแข่งขันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของนักกีฬาแต่ในบางครั้งแม้จะเตรียมตัวมาดีแล้วแต่ก็ยังไม่พออย่างในรายของเอพิชานันท์มหาโชตินักวิ่งเทรลสาวฝีมือระดับโลกที่เกิดภาวะไตวายทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนขณะแข่งขันวิ่งเทรลภูเขาชิงแชมป์โลกประเภทระยะยาว แปดสิบ กิโลเมตรที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยรายการนี้คุณเอทุ่มสุดตัวในการแข่งขันกับนักกีฬาต่างชาติก่อนสุดท้ายเข้าเส้นชัยด้วยเวลา สิบสองชั่วโมงเจ็ดนาทีก่อนจะเกิดภาวะไตวายเนื่องจากเติมเกลือแร่เข้าร่างกายไม่ทันทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนแต่ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งแม้คุณหมอจะบอกให้นอนพักก่อนแต่เธอก็ขอมารักษาตัวที่บ้านและรับยามาทานด้วยความสมัครใจแล้วดูแลตัวเองให้ดี คุณหมอครับการออกกำลังกายแต่ละครั้งเราควรดื่มน้ำทดแทนแค่ไหนถึงเหมาะสมครับ
ในกรณีที่ถามว่าดื่มน้ำทดแทนเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมไม่มีตัวเลขที่แน่นอนตายตัวนะคะแต่ขึ้นอยู่กับว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นการเสียเหงื่อมากน้อยแค่ไหนออกกำลังกายประเภทไหนหรือออกกำลังกายในที่ที่มีอุณหภูมิร้อนจัดหรือออกกำลังกายในห้องแอร์ถ้าพูดโดยรวมว่า หลังออกกำลังกายดื่มน้ำเท่าไหร่ถึงจะพอดีก็คือแนะนำว่าค่อยๆจิบน้ำทีละนิดหรือสังเกตที่สีปัสสาวะจากที่หลังออกกำลังกายเนี่ยปัสสาวะเราสีเข้มค่อยๆกลายเป็นสีเหลืองใสนั่นแปลว่าการดื่มน้ำของเราได้ทดแทนได้พอเหมาะพอดีแล้วค่ะ
คุณหมอครับแล้วอย่างก่อนการแข่งขันเนี่ยเราสามารถดื่มเกลือแร่เพื่อตุนเอาไว้ให้ร่างกายได้ไหมครับ
ก่อนอื่นเราต้องแยกเกลือแร่ออกเป็นสองประเภทก่อนนะคะเกลือแร่ประเภทแรกเราเรียก โอ อาร์ เอส เราใช้ในกรณีที่ท้องเสียหรืออาเจียนมากๆอีกแบบที่สองเราเรียก โอ อาร์ ที เราใช้เสริมหลังออกกำลังกาย ในกรณีที่ถามเนี่ยคือหมายความว่าการดื่ม โอ อาร์ ที ตุนไว้เยอะๆจะดีไหมก่อนออกกำลังกายคำตอบคือไม่แนะนำค่ะเกลือแร่ โอ อาร์ ที เนี่ยจะมีส่วนประกอบของน้ำเป็นหลักแล้วก็มีส่วนประกอบของกลูโคสหรือสารให้พลังงาน แล้วก็ที่เหลืออีกนิดๆหน่อยๆก็จะเป็นพวกเกลือแร่ถ้าเราดื่มไปเยอะเกินไปเนี่ย ระหว่างการออกกำลังกายเราอาจจะต้องการขับน้ำที่เราทานไว้เยอะหรือตุนไว้เยอะทำให้การออกกำลังกายหรือการแข่งขันนั้นไม่ต่อเนื่องต้องเที่ยวเข้าห้องน้ำอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยเราจะไม่แนะนำแต่ถามว่าเท่าไหร่ถึงจะพอดีก็คือ ประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วก่อนออกกำลังกายประมาณ สอง ชั่วโมง เพราะว่า โอ อาร์ ที เนี่ยมีสารให้พลังงาน ซึ่งสารให้พลังงานเนี่ยจะต้องมีการไปเผาผลาญไปแบบชนิดที่พร้อมใช้เนี่ยอาจใช้เวลาประมาณสัก สอง ชั่วโมง แต่ไม่ควรจะดื่มไว้ตุนเยอะเกินไป เพราะอาจจะเป็นปัญหาได้
คุณหมอครับ อาการแบบไหนครับที่บอกว่าเป็นไตวายแล้ว
การสังเกตก็จะสังเกต สาม โรคหลักๆ ที่เราเจอบ่อยๆนี่เอง อันดับแรกเรื่องแห้งขาดน้ำสังเกตอะไรก็ภาวะแห้งขาดน้ำระยะเริ่มต้นก็จะมีปากแห้งคอแห้งกระหายน้ำ ถ้ารุนแรงมากๆก็อาจจะมีเวียนศีรษะ หัวใจเต้นแรงมากๆ หัวใจเต้นเร็วเกินเกินที่ค่าปกติที่เราเคยออกกำลังกายแล้วเราสังเกตได้ หรือแม้กระทั่งเวียนศีรษะวูบหรือเป็นลม ทีเนี้ยถ้าสังเกตเรื่องของภาวะกล้ามเนื้อสลายแบบรุนแรง สังเกตอะไรได้บ้าง เราจะสังเกตที่สีปัสสาวะเราเป็นหลัก ปัสสาวะเราควรจะเป็นสีเหลืองใส หรือถ้าออกกำลังกายมากๆอาจจะเหลืองเข้มได้ แต่จะไม่ควรเป็นสีแดงเหมือนสีน้ำล้างเนื้อ ถ้าลักษณะนั้นให้สงสัยภาวะกล้ามเนื้อบาดเจ็บหรือกล้ามเนื้อสลายแบบรุนแรง ซึ่งจะมีผลทำให้ไตวายได้ ถ้าสังเกตสีปัสสาวะเป็นแบบนี้ต้องรีบพบแพทย์โดยด่วน และอันที่สาม โรคที่เรารู้สึกว่าน่ากลัวมากๆ และเกิดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตฉับพลันมากที่สุดก็คือเรื่องของ heat stroke กับหัวใจวายฉับพลันตอนออกกำลังกาย สังเกตได้จากรู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวก รู้สึกเหมือนหน้ามืดวูบจะเป็นลม อันนี้ต้องหยุดพักทันทีแล้วเรียกคนช่วยนะคะ อันนี้อันตรายมากค่ะ
Wow, the very first woman from Thailand to complete the U T M B. And this year,
ทั้งนี้ คุณเอ๋ยอมรับว่าการแข่งขันมักเจอเรื่องที่ไม่คาดฝันตลอด
the only runner from Thailand to finish the U T M B.
แล้ว ครั้งนี้ร่างกายของ เธอคงเตือนแล้วจริงๆ ทั้ง อากาศที่ร้อนมากๆ
Thank you for coming.
พยายามดื่มน้ำและเติมเกลือแร่อยู่ตลอด แต่การขับของเหงื่อมันมีมากกว่าการเติมเข้าไป สุดท้ายก็ไม่ทัน จึงอยากให้เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนครั้งสำคัญ แล้วนำไปแก้ไขในครั้งต่อไป ถือว่ายิ่งเสี่ยงมากก็ต้องระวังให้มากขึ้น